โอ้แต่
คุณสุภชัยครับ
เดียวเนี่ย
แล้วใส่กันไหนบอกยากเลยไป
แต่ละตัวเนี่ยหนักเอาการตักซะจนตัวของผมเนี่ยล้าไปหมด
คุณสุภชัยครับคุณรู้สึกยังไงครับตอนนี้สดชื่นหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเราจะโชว์
แล้ว ที่สำคัญต้องระวังเมือกของมันเพราะว่าจะคันมาก เจ้าแมงกระพรุนพวกนี้มันจะลอยมาตามกระแสน้ำ
นั่น คุณสุภชัยชอบดูสารคดีแมงกะพรุน
เดือนพฤศจิกายนถึงต้นปีจะมีมากที่จังหวัดระนอง จากนั้นก็จะเป็นภูเก็ตพังงา
เทคนิคการแต่งหน้าของคุณสุภชัยครับ
ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมก็จะมีมากที่ตรังสตูลแล้วก็กระบี่
ยายาโอ้ไปไก่แม่ขควร แล้วขายมิงมั้น่ะ
แต่บางปีก็ไม่ขึ้นนะครับ มากบ้างน้อยบ้างแต่ละวันไม่เหมือนกัน สัปดาห์ที่แล้วเยอะแต่ว่าวันนี้น้อยคาดเดา
ผมทายแม่งก็คุณนั่นน่ะน่ะโอ้โหเว้ย
ว่าถ้าเป็นมรสุมลมแรง ก็จะมี น้ำมุก
ในห้องนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับชายเปลือยกัน
ได้น้อยครับไปดูมืออาชีพเขาทำกันบ้าง
อุ้ยละ
ล้วนๆ
โอ้โห ได้มากทีเดียวครับ
เปิดหน้าไม่ได้ปะ
บางวันได้หลักร้อย
เปิดน้ำยังไงครับเอาตอนนี้
อากาศแล้วก็ทิศทางของลม ส่วนผมวันนี้ได้มา
มันเปิดอีกไหมกะ เออ มันโยกขึ้น มันโยกขึ้น พุ่งปิดเลย
แม่ค้ามารอแล้ว เดี๋ยวนี้เอาไปขายเลยครับ ที่ฝั่งเขาบอกจะมีแม่ค้ามารอรับซื้อถึงที่ มีแมงกะพรุนที่ไหนแม่ค้าก็ไปที่นั่น ใกล้ไกลเข้าไปหมด พ่อค้าแม่ค้าจะมาขับห้างแล้วก็โยนแมงกะพรุนจากทะเลไหลมาตามราง เห็นไหมล่ะครับ แมงกะพรุนจำนวนมากไหลลงมาแล้ว เจ๊จิมาไกลจากระยองครับ ซื้อแมงกะพรุนใต้ส่งขายภาคตะวันออก ที่นั่นนิยมรับประทานแมงกะพรุนดองฝาด
เพราะว่ามันรักษาความดันเบา
อ๋อ รักษาความดันเบาหวาน แต่ถ้าเป็นแมงกะพรุนส่งออกจีน ไต้หวัน เกาหลี ญี่ปุ่น ต้องตัดแยกระหว่างหัวกับขานะครับ ที่ผมถืออยู่คือขาคนไทยนิยมกินกัน ส่วนหัวส่งขายต่างประเทศ แมงกะพรุนที่ขายจะต้องผ่านขั้นตอนการดองก่อน อันดับแรกครับ
คุณสุภชัยครับ
ต้องใส่เกลือทิ้งไว้8 ชั่วโมง
คุณล่ำลาคลิปนี้หน่อยครับ
จากนั้นใส่โซดา เหมือนโซดาในน้ำอัดลมไม่เป็นอันตรายนะครับ
คุณสุภชัยครับ
ใช้กัดเมือกของมันออก ใส่ถังต้มให้แมงกะพรุนแข็งตัว คนให้ทุกอย่างนั้นเข้ากันี่
เย ยม
ชาวบ้านเขาเรียก